มันไม่อยากจะไปเลยรถมันลุยน้ำมานะ มัน สนิมมันกิน
ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เบนก็จะพาทุกคนนะคะ มารับชมคลิปนะคะ วันนี้เบนได้มีโอกาสได้มาทำรถหกล้อนะคะ ก็คือเป็น การเช็คระบบเบรกนะคะ ตัวกระบอกเบรกนะคะ
ทันนะ
มันติดนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเตะอะไรร่วงหายหมด
อาการมันไม่แจ้งเราหรอกค่ะ แต่ว่าบังเอิญว่าพอดีแกะนะคะ แกะมาดูลูกปืนนะคะ แล้วลูกปืนเป็นรอยนะคะ แล้วก็มาดูระบบเบรกมาดูส่องอีกทีนะคะ กลายเป็นว่า อ่าเป็นสนิมข้างในกระบอกนะคะ ก็จะถอดออกมาดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะเอามาทำความสะอาดแล้วค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะคะ ทุกคน ก็ถอดมาทำความสะอาด เพราะว่าไม่ได้แกะเลยนะคะ ตั้งแต่ซื้อคานหน้าตัวนี้มานะคะ หลายปีแล้วนะคะ คานหน้าตัวนี้ เป็นของอ่า เอฟ จี นะคะ ซื้อของ เอฟ จี มามาใส่อ่าเป็นสิงห์ไฮเทคนะคะ รถเบนซ์มันเป็นสิงห์ไฮเทค หนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะคะ เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ก็คือว่าตั้งแต่ซื้อคานหน้ามาเปลี่ยนนะคะ ก็ยังไม่เคยแกะเลยค่ะ ระบบเบรก แต่ว่ารถคันนี้มันก็ลุยน้ำมาเนาะ ลุยน้ำมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ไม่ได้เช็คนะคะ
กระดาษทรายหยาบหรือกระดาษทรายละเอียด
ทั้งสองอย่าง
ต้องเอาละเอียดเลยนะ
น้อยเอาละเอียดมา
ละเอียด
หลังจากที่เราแกะกระบอกด้านในออกมานะคะ
ละเอียดสุดแล้ว ไหม
เราก็จะเอามาขัด
เบอร์เท่าไหร่
เบอร์พัน
มาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำแฟบนะคะ
เบอร์พันหรือเบอร์เท่าไหร่วะ
ก็คือน้ำผงซักผ้านั่นเองนะคะ ล้างทำความสะอาดให้ดีๆนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปประกอบใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกนอกหรือกระบอกในนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดให้ดีๆค่ะ เพราะว่าเราได้แกะมาแล้วนะคะ แต่ยังดีนะคะ ซีลไม่เป็นอะไรนะคะ ก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าเราต้องขัดทำความสะอาดแค่นั้นเองนะคะ
นี่ ลงมีเปล่านะ
เพราะว่าลุยน้ำมาเป็นสนิม
ค่อยๆเหยียบเบรก
พูดง่ายๆนะคะ
ค่อยๆกดลงชี้ ไม่ต้องอะนะไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่จะไล่ลงยาก อ๋อ ไล่ลง ลองดับ ใช้เบอร์ สามหมดแล้ว เอาเบอร์สิบสองมาแล้วก็บล็อก ไฟฟ้ามา
ได้แล้ว
สปริงมันอยู่ตรงไหน
ไม่อยู่ตรงนี้ ไม่มีอะไรหาย สปริงมันล็อกอยู่แล้ว
จะไม่ยอมลงวะ ฉีดินเต็มเลย
เอาน้ำแฟมมา จะหิ้วออกกระแปงมา
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เนี่ยวะมันก็กระดาษทรายมาให้
หลังจากที่ถอด ตัวข้างในออกนะคะ ก็จะทำการขัดด้วยกระดาษทรายด้านในนะคะ ก็จะเป็นกระดาษทรายละเอียดนะคะทุกคน ละเอียดระดับพันนะคะ ก็จะใช้กระดาษระดับพันขึ้นไปนะคะ ในการขัดให้มัน ตัวสนิมนะคะ มันหายออกไปสักหน่อยนะคะ
กระดาษชูมาด้วย
ขัดช่วยนะคะ ระหว่างที่เราแกะมาทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำกระบอกนะคะ เข้าไปประกอบไว้เหมือนเดิมค่ะ แต่ก่อนจะประกอบนะคะ ก็หาจระบีที่ว่าเราทาแบบนี้ จระบีมันจะมีเฉพาะของมันนะคะ มันไม่มีนะคะ เป็นช่วงเวลาเย็นมืดแล้วร้านอะไรก็ปิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
แต่ลูกล่างไม่เป็นไรอะ
ใช้ไอ้ที่มีอยู่นะคะทุกคน
ลูกนู้นอะ